สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมังปูนะครับวันนี้ก็จะเป็นการไปดูวันนี้ผมจองกระสอบไว้ที่โรงเกลือนะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวโรงเกลือกันนะไปดูสถานการณ์ด้วยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสถานการณ์โควิดต่างๆนะว่าร้านเริ่มมันเปิดแค่ไหนนะมันก็มีเปิดปิดอยู่นะครับแล้วก็จะพาไปดู ร้านหมวกนะครับร้านหมวกก็จะไปหา item ด้วยไม่รู้ว่าจะเจออะไรกันบ้างนะครับอาจจะไปซื้อแบบเดินซื้อครับเดี๋ยวก็จะถ่ายดูว่าวันนี้ผมซื้อเท่านี้ประมาณนี้นะครับแต่น่าจะเป็นพวกงานกลางๆนะพวกงานหางๆกลางๆหน่อยนะครับ แล้วผมจองกระสอบไว้ประมาณสัก10 ลูกนะเป็นลูกถุงนะครับก็จะไปเอาด้วยนะครับแล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเอาลูกแท่งกลับมาทำคลิปได้เปล่า ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับก็นะครับวันนี้ออกมาตั้งแต่ตี 5แล้วเนี่ยนะครับยังไม่นอนเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับนี่ก็ขับรถอยู่น่าจะถึงแถว พนมสารคามแล้วมั้งนะครับอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าน่าจะถึงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะไปเจอ item อะไรเจออะไรมันซ่อนอยู่ไหนเดี๋ยวผมก็จะไปดูเอานะครับก็ไปดูตามร้านนะคัดเขาเปิดแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงนะครับต้นอารันแล้วนะครับโรงเกลือโรงเกลือครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงนะครับก็ ดูบรรยากาศก็เงียบเหงาหน่อยนะนี่9 โมงนะ8 โมงกว่านะครับดูนะโล่งๆเงียบๆหน่อย ตรงหน้ามีป้ายนะนี่ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะไปตลาดเบญจวรรณกันนะเบญจวรรณของผมร้านหมวกส่วนมากจะอยู่เบญจวรรณในข้างบนเขาเรียกเบญจวรรณผมไม่แน่ใจนะ ตลาดที่ว่าถ้าโดยปกติอาจจะมีข้างล่างที่ว่า ข้างล่างผมเรียกข้างล่างไม่รู้ใครเรียกข้างบนแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนู้นที่ว่ามันเสมอเสมอก็คือเป็นเบญจวรรณ นะถ้าผมจำไม่ผิดเรียกเบญจวรรณนะ ก็เดี๋ยวจะจอดรถที่นั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช่ามอไซค์แล้วเราก็จะไปมันจะวุ่นวายหน่อยนะดูเนี่ยต้องระวังระวังหน่อยนะ ระวังระวังอยู่นะ เดี๋ยวจะต้องนอน นี่พอดีผมหลับไปแป๊บหนึ่งนะพอดีเปลี่ยนขับกันไปกันมาอยู่นะครับเดี๋ยวดูป้ายนะครับนี่นะครับนี่ร้านนี้เป็นร้านข้าวนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านนี้กันนะครับร้านข้าวนะครับ ร้านนี้ผมมากินประจำนะครับ ถ้าเป็นมุสลิมหรือเป็นอิสลามจะมีที่ละหมาดด้วยนะครับละหมาดได้นะครับ นี่นะครับป้ายใหญ่ โรงเกลือ แล้วส่วนมาคนปกติมาก็จะเข้านี่จอดนี่นะครับเข้ามาป้ายหายไปไหนทำป้ายใหม่นะครับป้ายใหม่นี่จะเป็นป้ายโรงเกลือนี่ทำใหม่ทำป้ายใหม่ นะครับเข้าจอดนี่นะครับแต่ของผมจะไปจอดตรงโน้น นะครับเป็นตลาด ไปดูนะครับ นะครับมันจะมีร้านเจลินอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีร้านตีอยู่ข้างล่างแต่ร้านใหญ่ๆที่ว่าได้กระสอบลูกใหญ่ลูกอะไรส่วนมากจะอยู่บนนี้ นะครับหลายๆร้านอยู่บนนี้เพราะว่าค่าเช่ามันน่าจะถูกกว่า ครับเขาพอมีลูกค้าด้วยนะครับก็เลยอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับยิ่งร้านบางร้านแต่ก่อนร้านทอเนี่ยอยู่ในหลังเขาเลยนะครับถ้าไม่หาจริงไม่เจอ นะครับตอนนี้ก็ไม่มาละนะครับเสียเป็นเสียใหญ่ไปแล้วนะครับเสียทอนะทำของมงของใหม่ไปยิ่งใหญ่ไปแล้วนะครับ ร้านนี้ปิดมาประมาณสัก เป็นปีแล้วอ่ะนะครับของเปิดหมวกผมเปิดหมวกล่าสุดเปิดแกของนี่อยู่มา5-6 เดือน เกือบครึ่งปีของช่วงนั้นเลยหรือว่าปีหนึ่งพอดีเนี่ย ผมไปเปิดก็เปิดเสร็จก็กองหางทิ้งไว้อยู่อย่างนั้นนะครับ นี่น้องชายก็กุ้งก็อยู่แถวนี้แถวนี้ก็มีนะนี่ร้านอาวัต น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจอดตรงโน้นนะครับ พอดี ก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็ตามนี้แล้วกัน อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ โรงเกลือบรรยากาศก็โอเคอยู่นะครับคนน้อยเงียบเหงานะเงียบเหงา ก็เรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็ เดินดูก่อนเดี๋ยวเดินไปเช่ามอเตอร์ไซค์ครับจริงๆต้องจอดตรงโน้นแล้วว่าให้จอดตรงนี้ ไปเท่าไหร่นะตอนเนี้ย35ไง เดี๋ยวเผื่อมาห้าวเดี๋ยวเอาสักลูกนึงแล้วกันเอาลูกสองลูกเดี๋ยวดูก่อน35เหรอเฮ้ยแป๊ะมาวันเนี้ย อ๋อโอเค เปิด3,500เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวมาเดินดู ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ก่อนโอเค ได้เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อมาลองดูนะเดี๋ยวเพื่อมาลองดูนะครับ ใครสนใจร้านตรงนี้หนึ่งร้านนะครับร้านนะ อันนี้นะ ถ้า มันไม่อยู่ขโมยหมวกได้เพราะมันไม่เฝ้าร้าน <laughs> ร้านนี้เลยนะเนี่ยปิดเพราะปิดหลายเดือนละนะครับ นะเป็นไป ก็เดี๋ยวมาเปิดหมวกสักลูกเสื้อสักสองสามลูกดีป่ะวะ หาเรื่องเสียตังค์กันเนี่ย ก็เดี๋ยว อาจจะมีคำไม่สุภาพนะครับ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับกินขี้ปี้นอนนะครับเรื่องปกติอาจจะมีบ้างนะเดี๋ยวผมจะไปดูกระสอบลูกหนึ่งผม ไอ้กระสอบที่ผมอันนี้ผมจองไว้แต่ยังไม่ได้มาเอานะครับก็ไปเรื่อยๆแล้วกันครับนี่เลยเดี๋ยวดูร้านเก้าก่อนตรงนี้ก็มีร้านหนึ่งตรงนี้เป็นร้านสามพี่น้องนะก็คือร้านเมื่อกี้ร้านกุ้ง ร้านเก้าเก้ามันไปไหนวะนะครับแล้วก็จะมีร้านตรงนี้อีกร้านหนึ่งร้านอวัตนะครับ เจ้านี้ก็เจ้าใหญ่นะครับอยู่แถวนี้แหละนะครับแถวนี้แหละ ผม ไปกินข้าวก่อนปะ เอากินข้าวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาไปกินข้าวก่อนถึงร้านข้าวแล้วนะครับร้านที่ผมแจ้งตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณ คือหนึ่ง คงจะ เปิดกระสอบเดี๋ยวเปิดกระสอบเล่นแต่หมวกสักลูกสองลูกนะครับแล้วก็อาจจะเปิดเสื้อเล่นสักลูกสองลูกสองลูกอะไรเงี้ยครับแล้วคงกลับบ้านเพราะจริงๆอ่ะ step ที่จะมาจริงคือมาเอากระสอบก็คือจริงมาแล้วก็กลับไวอุตส่าห์มาถึงแล้วนะครับก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาเปิดกระสอบ ตามที่ว่าเลยนะครับก็อาจจะประมาณนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่าเจออะไรบ้างนะครับจะว่าจะเปิดหมวกเขา2ลูกแล้วก็เสื้อเขา3ลูกนะครับขำๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็เปิดกระสอบเล่นนะครับตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะคงอัดไม่ยากไม่หมดหรอก นะครับก็เรื่อยๆไปนะครับ นี่ XL ไม่ได้ภาพพร้อม ก็ไม่เล่นหรอกเอาจริงไอ้เหี้ยเสียตังค์ <laughs> เล่นไม่ได้ตาย ก็ติดแบบพวกนี้ครับนี่เป็นกระสอบเบอร์2นะครับต้อง นะครับเบอร์2ที่เหมือนเบอร์3ไอ้สัตว์ดีซีเอาวะซีดใส่วะไม่ใช่อีกตัวนึง เอาวะซีดไอ้เหี้ย แต่ดูนะเผื่อจะพบเจอตัวละหมื่น หมื่นกีบ โคตรใหญ่เลยสัตว์เจ้าของใส่ต้องอ้วนด้วยนะครับ ต้องผู้หญิงอ้วนด้วยแล้วผู้หญิงอ้วนชอบเลี้ยงหมาแบบนี้นะ รู้ว่าไม่ทำอะไรมึงตอบที่มึงทำอะไร ฮะ
ไม่รู้
มึงรู้ไอ้เหี้ย นี่ผมทำแซวเล่นนะครับอย่าไปคิดมากนะครับขำๆเนาะเพราะผมก็อ้วนนะ <laughs> อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวว่าจะเปิดกระสอบหมวยเดี๋ยวดูก่อนนะผมเดี๋ยวผมแรกว่าจะเอารถไปลองอัดดูก่อน นี่เลยนี่โอ้โหนี่เลยนี่ซื้อให้น้องๆเลยเนี่ยนะครับเกงไม่ใส่เห็นเลยสัตว์เอ้ยเสื้อดีๆตัดแล้วเสียระบบเลย <laughs> เอวลอยนะครับเอวลอยนะจ๊ะ นี่นะซื้อฝาก นะ เอาเนี่ยเอวลอยเขากำลังฮิตอยู่ไม่ใช่เหรอแบบเนี้ย ขายได้เว้ยสัตว์ นะ เอาไปใส่กับผู้หญิงไงใส่แล้วโชว์ดีไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะใส่โชว์พุงได้นะ เอาดิกกี้ไงเอาดิกกี้ดีอะ ดีจริงเปล่าเอาดิกกี้อะ นี่อะไรเนี่ย สัญลักษณ์อะไร เดี๋ยวมาดูตอนจบทีเดียวนะครับเดี๋ยวเผื่อแบตจะไปถ่ายอย่างอื่นบ้าง นี่อันนี้มาแล้ว เรียน
หน้า
ไม่ใช่
ผมว่าหนั
มวยปั้ม
งผีหนังผี
นี่
ไอ้สัส
WA นี่ไงมวยปั้ม
หนังผีโอ้โหจะไม่รู้ทำไม
ผี โลโก้มวยปั้มติดอยู่นะ
ไม่ใช่นี่
ไปของอุ้ยฟันนี้ด้วยได้
เฮ้ยไอ้นี่สติงสติง สติงโหดนะ
พี่ได้
เออสติงนะ
อันนี้เอาอันนี้เอา
ตำนานเลยนะตำนานเลยนะสติงเนี่ย
30 บาท
อันนี้เอาเนี่ยอันนี้ไปไซปลายอ่ะจอห์นเดียมา
นี่หายากนะสติงอ่ะ
สติงสติงอ่ะ
อันนี้ไซปลายจอห์นเดีย
ไอ้สัส
อะไรนะสกอร์เปียนสกอร์เปียนเดดล็อก
สปริงนี่กางเกงในใช่ไหมอ๋อนั่น
อันนั้นมันจีสติง
สวย
ดันก็เนี่ย ยอด ไอ้เสื้อไอ้ใจอานแต่เดี๋ยวขาย
เอาไป300ป่ะพี่
ไรเดอร์ใช่ป่ะ ไม่เอาไม่ใช่
เอามา
เอาไปอะไรดีเว้ย
แก๊งไอ้นี่ไง
เนี่ยไปปะโปโล
วันนี้เขาเล่นอยู่ในไกลไกลพี่
อ๋ออุ้ยอันนี้นี่ว่า
ไอ้สี่กุมารทอง
สีกุมารทอง
ไกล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 
กระสอบหมวก
เดี๋ยวกัน
โยนหมวกให้ลูกโยนเอาโยน
เหี้ยอะไรก็ไม่หรอก
แล้วปุ๊บนะ
ไอสัตว์
The Beatles มาแล้ว
ถ้าไม่ลั่นนะไอ้เหี้ยกุ้งแป๊บเดียวนั่นแหละ
เฮ้
ไปเลย
ย Angry Bird
พี่บุ๊กผมนี้ผมซื้อนะ
เฮ้ยซื้อใหม่ ชอบอ่ะ
ไม่อันนี้ขาย8,000ที่ร้านอ่ะ ขายประมาณ8 2,500
ใครจะเอามึงจะใส่อ่ะ
ไม่ต้องขายเขาขาย2,500วันนี้ผมขายที่ร้าน
Angry Bird นี่หมวกยังโยนทิ้งมาเอาเสื้อเหรอ
เอ้ยหมูเขาเอาอะ
มันเป็นป้ายของ
เอาไปก่อน เอาไปลิขสิทธิ์ไปลิขสิทธิ์20,000ไม่เอา เอาบิทเทิลหน่อยดูบิทเทิลหน่อยดิ จะดูบิทเทิล
ขาดแล้วขาดนั่นเรียบร้อยพี่
ขาดที่อะไรเรา ดูแล้ว
อย่ามั่วดิ เอาเนี่ยในตำนานเนี่ย
อะไรวะ
แมวดิมีอะไร
เนี่ยดมเคเลยแมวตัวเนี้ยดูดิ
นี่
จอแดก
เอาเลย
แมวดมเคแมวดม
เราทำอะไรเป็น
สัตว์เดี๋ยวบ้านจะไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ยไอ้เฮีย
แต่ซื้อยืดดีนะขายไม่ดีก็ได้เช็ครถ
แล้วไอ้เฮียอะไรเนี่ย
ก็พี่ต้น
เก็บมาหลายปีตั้งแต่ขายใหม่ๆตั้งแต่คนไม่เอาอะ
นี่อะไร นี่อะไร
วง
วงเลสเพนใช่ไหม ไม่ใช่นี่ว่ะ
โอ้โหมั่วไปเรื่อยเลยไม่ใช่ทรง
เหมือน เลสเพนไง
พี่ต้นต้องคิดนะอันนี้วันที่
วงในบินไม่ใช่วงอ่ะอันนี้ไม่รู้จัก
30 นะวันนี้นะ
แบ็คซับะ
อ๋อแบสบัดวง
อันนี้วันที่30นะวันที่นึงนี่เป็นต้นต่อจ่ายค่าเด็กค่าห้องอะไรเช็คบ้านเช็คอะไร
อ่า
มันมีตรงนั้น
โอ้โหดูดิดูแช่ง
ความหมวก จริงอ่ะหมวกนี่เอาไปทางอะไรไม่ได้นะ
เออ
ได้คือมีแต่ทิ้งเลยอันนี้
เช็ดตูดแมวเช็ดตูดด้วย
เช็คคุยก็ได้เช็ครถเช็คบ้านเช็คได้หมด เปิดไป15ลูกอีก
เช็ดน้ำตาก็ได้ ไอสัตว์เดี๋ยวตำรวจมารวมตัวอะไรกันเนี่ย
พูดถึงอะไรกัน
มั่วสุมอะไรกันเนี่ย
ก็ตัวงานเก่า
เอา ไว้ของดีไว้ของดีมา
ดูอะไรวะ ดูป้ายดิ
300ไปพี่ต้นตอนนั้นอ่ะ
ไม่เอา 30 บาท งานแฟร์
ทีมอะไรวะเนี่ยทีมใช่ป่ะ ใช่ป่ะทีมไอ้ต้นเนี่ย ถามคนเล่นทีมอะ
ไม่ทีมไม่ใช่ทีม
อะไรวะพี่ดูดิ
เนี่ย
นี่อะไรซูโม่
เพลงไทย ใช่ไหม นะ ได้เนี่ย ผมจะชนสักการ ต้น
ใครโยนให้กูเนี่ย
อ่ะขับมอเตอร์ไซค์ต้นอ่ะ
เรียกนี่ขาย30 บาทเลย ซื้อ25ขาย25เฮีย เจออะไรบ้างมึง
หนึ่ง
เด่น
มาแล
ติ้ตี้
ว
ใช้ได้ไหม
ป้าย
ป้ายคอเนี่ย
ไปคอเลย
ป้าย
ว่า ไป
โอ้โหป้าย American Eagle
ได้อยู่
มีแต่เวียดนามเล่นไทยไม่ค่อยเท่าไหร่คู่
คู่หมดเลย ไอ้ทีมนี้สวยวะ เต็มเลยพี่ต้นนะ
แปลกของแปลก
โอ้ขายยากที่ผ่าน
ขายไม่ออกเลยขายยาก
แมวแมวแมว เอาเนี่ยแมวเนี่ย
ดีโรสวัน
แมวอะไรนะ
ไม่ใช่นี่หมายถึงตัวนั้นดีโรส
ใช้ได้ไหมมั้ย รอบเลย
จะได้ทุกลูก
มึงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ผมไม่ได้
ชื่อพวกไว้ซัก
เอาด้วยไว้สัตว์
สร้างงานที่โป๊ะ
นี่ได้
อาคารจริง
รอด
อะไรนะไม่เอา สีไม่โดนเลยเฮีย
ดีไหม
เปิดมาออก
กุชชี่โอเบโอเบ
กุชชี่เบล
อะไร
โอเบโอเบและกุชชี่
เอาดิดิ
เอาดิไม่เอา
ได้
เอาไปเอ
มึงโยนทิ้งทำไม
ก็โยน
า
หรอ
ให้พี่ต้นดูไง
โอเบลายกุชชี่
เอา
เอ้าก็โยนให้ดูไม่ได้โยนทิ้ง
นึกว่าโยนทิ้ง
ผมก็ไม่ได้คนโง่
ทำปุ๊ขนาดนี้เลยเหรอ
30 บาท
ผมจะโยนเอาไว้ผมจะมาคัดเองพรุ่งนี้ไง
อ๋อ
สักพักไอ้เหี้ยก็นับทำทั้งสองหมดแล้ว อะไรนะ อะไรได้อยู่
มาเร็ว
ก็พอออกอยู่นะ
พี่ไม่น่าพลาดผมตรงนั้นเลย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อะไรนะไม่ว่าลูกนั้นเลยนะ
Under Armour โอ้มันขายลายมันด้วย Under ลายโคตรมัน
เปิดอีกไหม
เอาดิ
เนี่ยมันดี
เอาดิ
เอาอีก
นี่สแลมดังก็ออกโอ้ยอ
เอา มันหกเลยเอา 10 ลูก60
อกแม่งดี ออกดีจัดอะ
เอาดีว่ะ เปิดดีว่ะมึง
ออกดีจัดเลย
ไป
ของก็
ไม่น่าอะไร
เลยเดี๋ยวผมไปชักเอา
สวยอยู่นะ
อะไร
ซี่ลูกเลย
นี่อีกาอะไรวะ
เดี๋ยวไม่มีที่เก็บที่ร้านผม
วงอุ้ยเหี้ยออกดีจัดเลย
มันออกกลางสวยเลยพี่
มันออกมาหามากลาง
เนี่ยมันออกพวกเนี้ยเยอะ
อุ้ยแบทแมนก็สวย
มันขาวสวย
อย่างนี้ต้องสักลูกแล้วเนี่ย เหี้ยสายปั่นเนี่ยนั่งกันดิ
ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ไม่ได้เปิด
แต่มันออกสวยต้องตามควาย
ควายตายดิ
ควายตาย
เจอควายเน่าอะไรถ้าไปเจอพวกควายแม่งเน่าเฮีย ที่มันใหญ่ๆดีอะมันใหม่ๆ
ดีให้
ขำคอก็จริงอะแต่มันก็ห้ามมันได้
กุ้งมานะ
นี่ขาด ขาด
แต่ว่าตอนนั้นอากงเข้ามาปุ๊บไปแจ้งให้เอาไปกักตัวเลย
จ้างกับตัวอะไรสัตว์ ต้นมาแจ้งมัน
นี่ไงแบร์นี่ไง
เลย
แตกป่ะ
แคลิฟอร์เนียรีพับลิก
แตกอ่ะ
ไม่แตก
ไม่แตก
ที่แตก
ไอสัตว์แล้วกูจะเอาของกลับบ้านยังไงวะในชีวิตเนี่ย
สวยต้อง
ដោះអ៊ីស៊ីលូ
แต่มันก็ไม่กี่ลูกหรอก กี่ลูกเดียวหกแล้วเลย
បាយគាត់មកដុំមក อ๋ออีกสี่ลูกไปแค่6,000 บาทนะ
สี่ลูกอย่างเงี้ย
อีกสี่ลูกอีกเพิ่ม
ไปแม่หมดเลยป่ะ
18,000 เลยเปิดเลย
หมดเลยใส่เลยสวยขนาดนี้แล้ว
เปิดเลย 18,000เลย
พี่ครับ
เอ้ยถามลูกพี่หมึกก่อนไอ้เฮียลูกพี่กู
เปิดเลย
ไอ้หมึกว่าไงมึงออกความเห็นหน่อยมึงคง
อะไร ซีเคไม่เอาอ่ะ เราเป็นควาย ไม่มีไม่เอาไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มึงว่าไง
ไม่มีโลโก้เลย
อ้าวไอ้เฮียมึงก็ช่วยตัดสินใจให้กูหน่อยกูให้มึงตัดสินใจเนี่ย
เอามาเลยเอามาเลย
เอาเลย
ไอ้
เอามาเลยตัดสินใจแทนเลย
บอลเลยบนดอมมาเลยบน
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปซื้อหมวกบ้านต้นนะ
อ๋อจะได้ไปซื้อ
อ้าว
เสียดายอยากขายก็มัน
มวยนะ
จะเสียได้อะไรผมน้องนะพี่
งานสะสม ตอนแรกจะทำตู้โชว์ไง
แต่ก่อนใบละร้อยร้อยร้อยนี่ผมก็ให้พี่นะพี่ไปขายใบละพันนี่ผมไม่เคยแบบ
ไม่มี
มี
ต้องเกาหลีนู่นเป็นใบละพันน่ะ
ก็บอกว่าโหให้พี่นะ
อเมริกาไม่มี <laughs> มีไปไหน
วุฒลีเหรอ
พี่ก็ให้ผมบ้างก็ได้แหม
บุลลี่เฮ้ยบุสลี นี่หว่า
ไอ้พวกนี้ออกมาไนกี้พวกเนี้ย
ได้นะได้เลยออกตรงกลางเยอะ
ไนกี้พวกนี้ขายได้ไหมมึงได้
ขายได้พี่
มันใหม่ๆนะ
แต่มันกินแตก
แตกไม่เอา
เดี๋ยวให้ดูจริงนะ เดี๋ยวไปไล่ดูจริง เอาสัตว์ไปยกมาตี
เอาไหมเอาไหมอีกสี่ลูกไหมไปยกทีเดียวเลย
ยกมา
จะมองอยู่อะไรบนดอมอ่ะ
ว่าไงหมึกว่าไง
ลุยดิรออะไรอ่ะ
นะเร็วแล้วกูเปิดแล้วมึงจะรออะไร
รออะไรอ่ะ
รออะไรนี่รออะไร
ไม่มีที่พูดเลย
อะไร
อุ้ยอะไรวะ
ขายเลดเปล่า
เอาคือเบียน
ใช่ป่ะอะไรอ่ะ
แจ็คสเปโร่
เกมอ่ะ
ใช่ป่ะไพเรตเหรอ
ไม่รู้ดิ
กูก็มั่วไปไอ้เหี้ยใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นลายเหมือนไพเรต
ไม่ใช่ Pirates of the Caribbean
อ่ะพี่ไปไหนแล้วเอานะ
ดูอยู่อ่านอยู่ อ๋อมันเกรียนไอ้นั่นใครวะ
แจ็คสเปโร่เกียน
เกรียนใส่ไอ้อะไรนะ ที่มันปฏิวัติฝรั่งเศสไม่ได้ชื่ออะไรวะ
ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะเมื่อกี้ก็เปิดเสื้อก็มีถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับว่าจะเปิดหมวกไม่ทันดูของข้างหลังก่อนนะครับดูของอ่ะ ก็คือเต็มรถนะผมบอกพอแล้วแม่งมาไม่หมดแน่เดี๋ยวเดือดร้อนนะ ก็เลยเอาเท่าที่ได้นะ เปิดเสื้อก็ลามไปหน่อยนะคนมันก็ยุคนกองเชียร์เยอะนะผมอ่ะนะมันไม่ใครขายหรอก <laughs> ก็เปิดเสื้อมาแล้วสัก10 ลูกได้นะก็ กลางๆนะกลางๆก็พอได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าเปิดไปให้น้องมันครับเพราะว่าน้องมันจะขายเสื้อกับปั้นๆมันอยู่ แล้วหมวกก็มีกระสอบเนี่ยถ้าใครสนใจก็บอกแล้วกันนะครับ ก็ กำลังกลับน่าจะถึงบ้านประมาณสัก 6-7 โมงเป็นครั้งแรกที่ว่ากลับแล้วมันไม่มืดนะครับน้อยมากที่ผมจะได้กลับเวลานี้นะทุกทีเนี่ยนะโอ้ยถึงบ้านเที่ยงคืนตี 1ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะแต่รถมันเต็มแล้วนะคือไม่ตะแบงถ้าตะแบงนี่ คือจะมีกระสอบอีก2 ลูกที่ว่าจะเอาเป็นลูกแท่งนะครับที่ว่าจะไปทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้มา เพราะว่ามันเต็มนะครับไม่เต็มก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีใหม่ นะครับเดี๋ยวหาเรื่องหาเล่ากันมาใหม่นะไม่น่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน นะครับ นี่ก็มารีกะว่าจะไปหมดถ้าไม่หมดผมกะว่าแตกลูกเลยยัดตามซอกใต้เบาะมาเพื่อให้มันหมดนะของผมจองเอาไว้นานละนะครับ ก็กะว่าจะให้มันหมดนั่นแหละนะครับ ก็เลยไปลองดูแล้วกันอาจจะไปทำรีวิวกระสอบนี้สักลูกหนึ่งนะครับแต่กระสอบพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากทำรีวิวเพราะของผมจะขายยกนะ บางทีมันก็บางลูกมันออกทำว่าจะเจอลูกที่มันสวยมันก็สวยใช่ไหมครับแต่พอถ้าเจอลูกที่มัน เปิดมาลูกได้สวย เอาพี่แม่งลูกพี่แม่งเปิดสวยแล้วพอมาถึงเวลาลูกค้าเปิดไม่สวยมันก็มีปัญหากันอีกนะ ถือว่ามันต้องใช้ความเชื่อใจกันนะครับถ้าลูกแต่ของพวกนี้ผมไม่ได้ซีเรียส มันมีลูกค้าที่น้องๆที่มันรับประจำของผมอยู่แล้วที่มันเชื่อกันมีลูกสวยบ้างไม่สวยบ้างอยู่กันมานานละนะพวกนี้มันก็เชื่อใจกันนะครับประมาณนี้โดยรวมเขาก็อยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆแล้วกันนะช่วงนี้จะเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะเดี๋ยวเพิ่งออกจากอารัญได้สักประมาณสัก 3-4 โล10 กว่าโลไม่ใช่20 โลละ อีกสักพักหนึ่งนะครับ3 ชั่วโมงถึงบ้านครับ ก็ งั้นก็แค่นี้แล้วกันครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะพยายามกดติดตามหน่อยแล้วกันนะผมพยายามมาเรื่อยๆแล้วช่วยสนับสนุนหน่อยครับจะได้มี กำลังใจให้กำลังใจสำคัญนะครับตอนนี้นะกำลังใจสำคัญนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ต่อไปวันนี้จะพยายามลงให้เรื่อยๆนะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ